3 ข้อสำคัญที่คุณต้องรู้ก่อนเลือกใช้อลูมิเนียมฉีกหกเหลี่ยมค่ะ
Keeping it coming, I'm keeping it coming. I just put some ice on my baby. Don't care about no price for my baby.
ก่อนที่คุณจะเลือกใช้อลูมิเนียมฉีกคุณจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะวันนี้พาไปดูตัวชิ้นงานกันเลยค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นอลูมิเนียมฉีกลาย G2 นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยที่สยามเพลเลตเรียกว่าผลิตได้เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะตัวนี้มีขนาดความหนาพิเศษอยู่ที่4 มิล 5 นั่นเองค่ะกระบวนการที่เราควบคุมเรื่องของใบมีดเมื่อปั๊มออกมาจะเห็นได้เลยว่ารอยของตัวอลูมิเนียมฉีกตัวนี้จะไม่เห็นเสี้ยนคมต่างๆเลยนะคะเพราะเครื่องจักรเราเนี่ยมีคุณภาพสูงนั่นเองค่ะข้อ 2 ที่อยากจะให้คุณลูกค้าดูนะคะว่าในตัวของตา G2 เนี่ยตัวช่องตาอยู่ที่ขนาด 23 คูณด้วย 122 มิลนั่นเองนะคะอลูมิเนียมมีหลายเกรดที่คุณลูกค้าจะนำไปใช้ค่ะและเกรดมาตรฐานที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะก็คือจะเป็นอลูมิเนียมที่ทางสยามเพียเลสเราผลิตได้นะคะถ้าใช้งานทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องของการกันสนิมเนี่ยตัวนี้ไม่เกิดสนิมแน่นอนตลอดชีวิตมิสลิสการันตีค่ะด้วยตัวของคุณสมบัติอลูมิเนียมที่มีคุณภาพมาตรฐานและยังคงให้ความแข็งแกร่งคงทนอายุการใช้งานตลอดชีพที่คุณลูกค้าลงทุนแล้วสามารถใช้ได้ต่อเนื่องแน่นอนค่ะที่สำคัญนะคะเรายังคงมีทีมงานสถาปนิกวิศวกรที่จะไว้รองรับนะคะในการทำงานของคุณลูกค้านะคะสามารถ inbox เข้ามาได้ที่ LINE @siam99 เพื่อปรึกษากับทีมผู้เชี่ยวชาญที่คุณจะทำงานตกแต่งงานก่อสร้างงานโครงการต่างๆเรามีทีมในการรองรับให้คุณอีกเช่นกันค่ะควบคุมสวยจบครบทุกกระบวนการตั้งแต่กระบวนการผลิตที่เราใส่ใจดูแลจากมิสลิสและสยามเพเลสการันตีผลงานทั่วไทยกว่า 10 ปีแน่นอนค่ะ ไม่เลือกสยามเพเลสแล้วจะเลือกใครคะ
ดูสิครับเส้นเนี่ยเป็นริ้วเหมือนลายเนี่ยต่อกันลายต่อลายเลย
สวยถูกใจเลยแหละต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คะแนนนี้ให้กี่คะแนนคะเนี่ย
10ไปเลย
จะเต็มน่าเกลียดป่ะฮะจากผลงานก็โอเคครับ